ใช้ได้แน่นอนครับ ใช้ได้ครับไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ได้แน่นอนครับ
5ก็คือสตาร์ทค้างไว้นะครับผมอันนี้คือมอเตอร์สั่นครับ
เนี่ยเขียนไว้เลยจบ
เขียนไว้เลยครับจบ
วนถึงตรงหูไม่ต้องทำอะไร
<laughs> ยกบอก <laughs> เดี๋ยวลืมอีกใช่ไหม
ซีเรียสเลยลืม
โอเคครับใช้สูตรท่านนายกศิริพงษ์ได้นะครับผม <laughs> โอเคครับ ครับหน้างานตรงนี้ที่เราจะ test คือคิวครึ่งนะครับ คิวครึ่งนะครับตักหินใส่ดูน้ำหนักครับ อยู่ที่สูตรนะฮะจะใช้หินเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่นะครับผม หินลงก่อนนะฮะ ส่วนเรื่องของ mix design เรื่องของส่วนผสมเนี่ยสอบถามผมได้ผมบอกนะครับใช้หินเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่ให้มันเหมาะสมนะน้ำเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะจริงๆแล้วระบบเรา ทำได้แน่นอนครับ ติดตั้งมามากกว่า 70-80 ที่ทั่วประเทศแล้วนะครับผม ตรงนี้ประสบการณ์เรายืนยันได้นะครับ รถคันนี้4คิวครับ รถโม่4คิวความสูงประมาณ3เมตร40นะครับ ปากกลวยผมสูง3เมตร7นะ ถ้าเป็นรถ6ล้อนี่ต้องหนุนตรงเท้าตรงพื้นนิดนึงหรือว่าเทคอนกรีตเสริมให้สูงประมาณ20เซนนั่นเองนะครับ ตัวนี้พอดีครับเพราะมี ยางก็ เพื่อที่จะ เป็นช่องไหลให้กับหินทรายแล้วก็น้ำลงมานะครับผมปูนด้วยนะครับ อันนี้มิกคิวครึ่งนะครับ หินทรายปูนนะครับผม ส่วนน้ำนี่ใส่ลงไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ถ้าจะเติมน้ำรถนะครับก็แค่สับวาล์วนะฮะปิดวาล์วบนแล้วก็เปิดวาล์วข้างนะครับ แล้วก็ใช้โหมด manual ที่ตู้ auto timer น้ำนะครับผมก็เติมน้ำที่รถได้นะครับหรือว่าล้างรถได้นั่นเองนะครับ เหยียบเลยนะ ดูหินทรายข้างในครับ จริงๆส่วนของทรายเนี่ยจะค่อยๆแทรกไปกับตัวหินด้วยนั่นเองนะครับมันจะไม่ได้แยกชั้นกันหรอกนะครับ แยกชั้นแค่ตอนแรกนะครับหลังจากนั้นมันก็จะ ค่อยๆแทรกตัวไปแล้วก็ไปเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม มันเหมือนกับคลุกเคล้าตรงนี้แหละนะครับเห็นไหมฮะวิ่งบนสายพานแล้วก็ไปตีในโม่อีกทีดังนั้นเรื่องของการเข้ากันเนี่ยไม่ต้องห่วงครับยังไงก็ได้ พอหินทรายใกล้หมดถังแล้วน้ำหนักใกล้ลงศูนย์ก็กดสั่งช่วยครับ สวัสดีครับผมวันนี้งานติดตั้งของท่านนายกศิริพงษ์ที่ดอนช้างขอนแก่นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านนายกมีอะไรจะฝากให้กับบรรดาคนสร้างชาติทั่วประเทศบ้างครับที่จะดูคลิปนี้อยู่
ก็ดีครับถ้าเราเริ่มจากเล็กๆก็ตัวเลือกของชิโนไทยตัวนี้น่าสนใจนะครับน่าจะทำให้ธุรกิจ ของผมได้ดีขึ้นนะครับผม
ครับผม
ในส่วนที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็ขอบคุณ ทางชิโนไทยนะครับที่ได้ มาติดตั้งให้วันนี้นะครับเป็นผลสำเร็จ ผ่านลุล่วงด้วยดีครับอันนี้ดีมากเลย
ครับผมฝากด้วยครับ
โหลดได้ดังใจครับ
เราได้เราใจแน่นอน
แน่นอนครับใช้ได้แน่นอนครับ
ใช้ได้แน่นอน โอเค
ใช้ได้ครับไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
ท่านนายก ไม่ได้หมูไม่ได้หมู
ไม่ได้โม้ได้แน่นอนครับ
ใช้ได้แน่นอน
ครับผม
ขอบคุณท่านนายกมากครับ
ครับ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 ยินดีครับยินดีครับ
และบรรดาคนสร้างชาติทั่วประเทศนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะท่านนายกก็ confirm นะครับว่าใช้ได้แน่นอนครับรันได้แน่นอนใช้ได้จริงนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับผมดังนั้นฝากด้วยนะครับเรายินดีสนับสนุนคนสร้างชาติทั่วประเทศนะครับวันนี้สวัสดีครับ ครับเสร็จงานติดตั้งที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับของท่านนายกศิริพงษ์นะ ดอนช้างนะครับ